สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีหมอลำเพชรลำเพลิน สู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันพุธที่ 15 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่ได้เข้าไปทำงาน ยังบ่ได้เข้าไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บ่าย 2 โมงครึ่งแล้ว ตอนนี้ยังอยู่บ้านเช่าของลุงตู่อยู่ครับพี่น้องครับ อยู่กับป้าหน่อยแล้วก็คิวซีแล้วก็น้องโชคครับ มาโชคมาลาภ ผมจะบ่เห็นโชคจักลาภจักเทื่อครับ แต่ได้มาทำไมบ่ถืกเลขจักเทื่อ วันนี้พ่อกับแม่ถืกเลขหลายเด้อ โชค <laughs> เอาโชคมาลาภครับ มื้อนี้ไอ้คิวซีพัฒนาเฮือนซอยครับพี่น้อง ซื้อก้อยซอยจุ๊ให้เพิ่นกินมื้อเช้าแล้วครับ วันนี้ก็เพิ่นก็มาเฮ็ดงานซอย พอได้ค่ายาสูบ ค่าน้ำดื่มนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้จัดไปนี่ครับพี่น้องครับ เล่นว่านได้มั้ยครับ เล่นของได้ ตู้เล่นของนะครับนี่ครับ <laughs> หลังจากที่กลับบ้านเมื่อกี้เนี่ย ไปเอาต้นไม้มาแล้วก็ไปซื้อมาพี่น้องครับ วันนี้มีแต่สุดยอดเด้อ อันนี้ก็พญากวักครับนี่ พญากวัก อันนี้กวักเงินครับนี่ กวักเงินกวักทองนะครับ อันนี้เศรษฐีอย่างเศรษฐีรวยทรัพย์ กวักมรกต อันนี้อย่างก็จักกวักอย่างมีแต่กวักนะครับพี่น้องครับนี่ <laughs> อันนี้ก็กุมารแดงเรียกทรัพย์ครับ ต้นน้อยๆนะครับนี่ อันนี้ก็ โอ้ หลายอย่างครับพี่น้องครับ จำชื่อบ่ได้ ตอนไปเอามา ไปซื้อมาน่ะ <coughs> เพิ่นบอกให้อยู่ว่าจำบ่ได้ครับ อันนี้ก็โป๊ยเซียน นี่ก็คนเกิดอันวันศุกร์ อันปีเมียมาให้ปลูกอันโป๊ยเซียนกับอย่างต้นจมนะครับพี่น้องครับ เอาก็ปลูกตามเคสตามนั้นมันเพื่อโชคมันลาภครับ หลังจากที่ซื้อเลขซื้อหวยซื้อเบอร์อะไรก็บ่ถืกจักเทื่อ อันนี้ก็รวยไม่เลิกครับนี่ครับ แล้วก็ถามไงรวยไม่เลิก อันนี้ก็บอนอหย่างเนาะเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ครับนี่ อันนี้ก็แสงเงินแสงทองครับ อันนี้นางเงินครับ นางกวักครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปก็จะไปถามชื่อเพิ่นแล้วก็เอาต้นไม้มาเสียบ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 ไว้ แล้วก็ตัวใดยังบ่ทันได้ก็สิไปซื้อมาใส่ไว้ครับ ตอนนี้ก็ยังบ่แม่นเฮือนลุงตู่ แต่ยังเป็นเฮือนเช่าอยู่ครับ พุ้นละครับ ยามมีเฮือนมีเฮือนซานก็ย้ายไปครับพี่น้องครับ ป้าหน่อยก็เป็นจั่งใดเนาะป้าหน่อย <laughs> ยังเมื่อยอยู่ครับเมื่อคืนหลังจากที่เต้นงานวันเกิดหลานครับพี่น้องครับ เอาสีสันจะเล็กจะน้อยให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อ สำหรับวันหยุดพักผ่อนบ่มีหยังเฮ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้พัฒนาครับ คิวซีกำลังตัดเครื่องตัดหญ้าอยู่นี่ มาแล้วคิวซี สวัสดีครับคิวซี โรเซ่ ว่าไงโรเซ่
ติดก็ไม่ติด
มื้อนี้ใส่ชุดผู้ชายจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ <laughs> หลังจากเมื่อคืนเป็นไง เมื่อคืนรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
เอาเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อยดิ เป็นยังไงอาการ คือเจอกันแค่ไม่ถึง 30 นาที ซิกซี่หายหน้าหายตาแล้ว เดี๋ยวๆ อย่าเพิ่ง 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 สัมภาษณ์หน่อยนิดนึง เมื่อคืนเป็นไงบ้างเมื่อคืนนี่
โอ้
เอามองกล้องเลย มองกล้อง
บอกไม่ถูก
เป็นยังไงเมื่อคืน เป็นยังไง บอกไม่ถูก เป็นยังไง ยังสะลึมสะลืออยู่นะ ฟื้นหรือยังนี่
ยัง
ตื่นหรือยังนี่
ยัง
เอามันเป็นยังไงเมื่อคืนนี่ ฮะ
ยังไม่
ไปทำอะไรเมื่อคืน ไม่หลับไม่นอนเหรอเมื่อคืนนี่ เห็นเขาบอกว่าคีซี่นอนตั้งแต่หัวค่ำ อ้าว ไปเหนื่อยมาจากไหน เหนื่อยมาจากสกลหรือยังไง
เหนื่อย
เหนื่อยยังไง เห็นเขาถ่ายรูปลงเฟซ ทาแป้งขาวกอกลอกอยู่ หน้าตามันเป็นยังไง
อ๋อ ปกติ
เหรอ
เรื่องปกติ
แล้วกลับห้องกี่ทุ่มเมื่อคืนนี่
ก็ไม่ดึกมาก ดึกเหมือนกันแหละ
เขาเลิกหรือยัง
น่าจะเลิกแล้ว
โอ้ น่าจะเลิก มันก็ไม่ดึกแล้วนะ ขนาดลุงตู่กลับมากันยังตี 2 ตี 3 เนี่ย คีซี่ยังไม่สว่างมั้งเหรอ
ยังไม่สว่างเลย
ตื่นขึ้นมาเห็นใครบ้าง ตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาก็เดินกลับ
จ่มมาแพ้ครับพี่น้องครับ เมื่อคืนยกสามคน กระตัวมันอ่อนบ่นะครับ ย่านคอมันหักก็เลยบ่ได้ยก เขาปูเสื่อปูสาดให้นอนอยู่กลางเดิ่นเลย โอ้ย <laughs> เฮ็ดบาปคีซี่หลายครับ ฮะ
สตาร์ทไม่ติด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูให้ กินข้าวกินน้ำแซ่บแซ่บ ปัดไปอ้วกออกหมดบอกคีซี่ มีแรงอ้วกหรือมีแรงหรือเปล่า
มันอ้วกออก
เอาอีกไหม ตอนเย็นอีกไหม
พอก่อน
ใส่หัวแดดคือ
ไม่ไหว ไม่ไหว
15 16 17 วันที่ 17 เฮาก็มีงานนะ 17 อุดรบ่ วันที่ 15 มื้อวันที่ 16 กะจักเบิ่งสถานการณ์ว่าผู้บริหารเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด ทีมงานเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง เดินทางวันที่ 16 บ่ หรือว่า 17 ครับ เพราะว่าเฮามีงาน 17 18 19 20 ครับ 4 มื้อรวดได้ มาติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่า งาน 4 มื้อเฮานี่ ทีมงานเฮาสิเป็นจั่งใดครับ พร้อมบ่ ทันบ่ครับ คันสี่งานนี่จวดทันตลอด แสดงว่าโอเคได้ผ่านครับพี่น้องครับ ผ่าน ผ่าน ผ่านได้บัดนี้ครับ ของแท้ได้บัดนี้ แต่ก่อนบัดมื้อหนึ่งหยุดไปเฮ็ดงาน มื้อหนึ่งหยุดไปเฮ็ดงานนี่นะครับพี่น้อง เอาบัดนี้ต่อเนื่อง 4 มื้อได้บัดนี้ครับ 4 วันมันได้ครับ คันทันทันนี่ก็ โอ้ แสดงว่าโอเคแล้วครับ หลังจากที่เสร็จทั้งงานเจ้าภาพแล้วก็เพิ่นก็สิไปปุ้นนะครับพี่น้องครับ ลง กทม. บ่ได้บัดนี้ครับ พาลง กทม. 26 27 28 บ่ หรือ 25 26 27 ครับ 2-3 มื้อ ลอยกระทงครับพี่น้องครับ เจอกันอยู่กรุงเทพฯเด้อครับ โอ้ อากาศอยู่นี่ก็เริ่ม กลางเว็นเริ่มร้อน กลางคืนมันจะเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง เปิดพัดลมไว้กลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าห่วย อยากได้ลุกไปดับพัดลมนะเมื่อคืนนี่ หนาวแล้วพี่น้อง เริ่มหนาวแล้วเนาะ คิซี่ <laughs> คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงไม่ว่าแต่ตอนนี้
อยากนอนอย่างเดียว
มันยังไม่สั่ง
มื้อนี้บ่เอาหลายหรอกครับมื้อนี้ครับ เอาแค่หน้าบ้านนะครับ เพราะว่าอยากให้มันเสริมโชคเสริมลาภนะครับ สิพัฒนาหน้าบ้านเฮานี่ครับ หน้าบ้านลุงตู่นะครับนี่ เอาเฉพาะหม่องนี้ครับ ตัดแจ๊ดๆ บ่พอ 30 นาทีก็แล้วครับ ให้มันแปลนจักหน่อยครับ โอ้ อยากมีเฮือนมีซานเป็นของเจ้าของเด้ครับเนาะ คือสิดีเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดนะ เฮือนเจ้าของนี่ <laughs> โอ้ยว่ะ อยู่นี่ก็อยู่หลายปีแล้ว ขอบบุญขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางครับ นี่ให้อยู่รอดปลอดภัยมาตลอด แต่ว่าเสียวอย่างหนึ่งครับนี่ ขี้เข็บงูครับ เวลาฝนตกก็น้ำจะไหลเข้าท่วมเฮือนนี่ครับ มันอยู่ตึงๆ มันบ่มี มันต่ำอะนะพี่น้องครับ เบิ่งเด้อครับ เบิ่ง ทางนี้มันสิสูงครับ ทางเฮือนมันสิต่ำ หน้าบ้านมันสิค่อยลงมานะ ฝนตกแฮงๆ นี่ ไหลบ่ระบายบ่ทันนี่ท่วมหมดแล้ว ลุงตู่มื้อนั้นก็เกือบไฟดูดไฟช็อตครับ โอ้ยว่ะ โอ้ เสียงนักเรียนก็แจ้วๆ แจ้วๆ อยู่เนี่ย บ้านลุงตู่นี่ เช้านี่ก็อยู่หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือพี่น้องครับ ทางหน้าก็จะเป็นโรงเรียนครับ ข้างบ้านนี่พี่น้อง เสื่อสาดถูกๆ เด้อครับนี่ ผู้ใดอยากได้เสื่อสาดไปขายต่อนี่ มีหม่องผลิตเสื่อสาดนี่ โอ้ ลองราคากันเองครับ บ่แม่นราคาขายอันปลีกแล้วนี่ ราคาขายส่งครับพี่น้องครับ ปกติเขาขายผืนละ 150 อยู่นี่เขาสิขายผืนละ 100 ครับ ถ้าสมมติว่าผืนละ 200 ก็ขายผืนละ 150 ประมาณนี้ครับ เนาะ คุณนายเปิ้ลเนาะ ใครอยากได้เสื่อสาดถูกเนาะ ติดต่อได้เนาะ ทั้งปลีกทั้งส่งบ่ ครับผม คุณนายเปิ้ล ฟ้าสันครับ อยู่นะครับ หาเงินครับ ผู้ดูแลโซกน้อยครับ โซกน้อยนี่คือว่าหมาลุงตู่เนี่ยครับ บ่อยู่กับ มันเป็นหมาที่ฉลาดนะพี่น้อง ไปกินได้ทุกเฮือนครับ <laughs> ไปกินได้ทุกเฮือน โซกอยู่ด้วยกันนะครับ ต้นตะลอยมันจะล็อกจะแลกกันนะครับ ลุงตู่ก็เลย เอ้า ปล่อยมันบ้านเลี้ยงซอยกันนะครับ คันว่ามันว่าไปกินเฮือนสีชมพูหลังนี้ก็มันก็เฮือนหลังข้างๆ นะครับ เขาสิเลี้ยง เขาสิแพงมันนะครับพี่น้อง มันเป็นตาแพงของมันตอนน้อยๆ ใหญ่มามันก็เป็นยังเป็นตาแพงอยู่ครับ มันรู้จักความอยู่ เอา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลายครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับเด้อ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ งานเจ้าภาพวันที่ 17 18 19 20 เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เก่าครับ บ่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดกลุ่มเปิดนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดไปได้ก็ไปครับ ผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรจองตั๋วคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงหลังจากที่ลุงตู่พัฒนานี้แล้วก็สิเข้าไปถ่ายคลิปอยู่สำนักงานให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับทราบคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็คลิปที่ถ่ายมาเมื่อคืนนี่ก็สิเริ่มทยอยลงทยอยลงให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้องครับ ถึงแม้มันสิเป็นคลิปที่ว่ามัน ความหมายคลิปที่ว่าคนถ่ายหลายคน แต่ว่ามันเป็นฉาก คนหนึ่งก็ถ่ายฉากหนึ่ง คนถ่ายฉากมุมหนึ่ง มันสิบ่คือกัน มันแตกต่างกันนะพี่น้องเด้อ เข้าติดตามได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปงานวันเกิดเมื่อคืนก็ถ่ายได้ประมาณ 7-8 คลิปพู้นล่ะครับ เอา โอเคครับพี่น้องครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไป สู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคือเก่าครับพี่น้องครับ จวดๆ พี่น้อง เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ ว่าไงคิวซี่ ได้ไหมคิวซี่ ได้ไหมไม่ได้ จวดไหม โอ้ย สงสัยลืมเปิดสวิตช์หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง เปิด
ฮะ
เปิด
เปิดแล้วบ่ เอา เดี๋ยวลุงตู่ทำให้ ไปกันนะพี่น้อง